ท่านสาธุชนพัทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สามเรื่องการหนีบาปการปฏิบัติตนเรื่องการหนีบาปนี้แต่ว่าจะรอพูดให้จบรอคำอธิบายให้จบบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ใช้จะใช้เวลามากเกินไปจะดำเาในการปฏิบัติคือกการรับฟัง อนำมาคำแนะนำเขงองค์สมเด็จพระสัมมาทัพพิเจ้ามาพูดให้เขาใจเสียก่อนองค์สมเด็จพระชินวรคือพระพุทธเจ้าได้ทรงแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทไม้ว่าถ้าต้องการแยกพ้นจากอบายภูมิทั้งสี่มีการเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกายเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน จะไม่ต้องเกิดในแดนนี้ทุกชาติไปจนกว่าจะเข้า,น,านิพพานสมเด็จพระพิชิตมารให้ทรงตัดสัญญาต์้งสามประการคือหนึ่งสก,กายยติทิให้มีความรู้สึกไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตายแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าการตายของเราคราวนี้ เราจะไม่ยอมลงอบายภูมิท้งสีมีนรกเป็นต้นหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระทศกุลทรงแนะนำให้ยอมรับนับถือขหมดความสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าในความดีของพรพะธรรมคำสั่งสอนขอาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและความดีของพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจด้วยความเคารพอย่างยิ่งเมื่อนักถือพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แล้วตัดความสงสัยที่เรียกว่าวิจิกิจฉาได้แล้วข้อดีสามก็เป็นศีลปตปรามาตคือปฏิบัติในสินให้ครบถ้วนทุกรายการด้วยความเต็มใจการปฏิบัติสินครบถ้วนสำหรับพระวัด มีสินห้าใช้ได้แน่นอนถ้าจะทำตนให้ดีจริงๆก็มีกรรมบทสิบด้วยถ้ามีทั้งสินห้ามีทั้งกรรมบทสิบอย่างนี้จะมีความสุขอย่างยิ่งทั้งในชาติปัจจุบันและสัมภราญาภบถ้าปฏิบัติตนได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีคือพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าท่านทั้งหลาย เมื่อตายแล้วจากชาตินี้ก็ดีหรืออีกกี่ชาติก็ดีจะไม่พบคําว่าบายกรมเลยการเกิดเป็นสนารกก็ดีเป็นปรีก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีไม่มีสับัติไม่ได้สัตว์ริฉานก็ไม่เกิดในแดนนั้นเจียวเว,วียนไหวตายเกิดเฉพาะการเกิดเป็นคนเป็นทิวดาหรือพรหมเท่านั้นขอย้ำอีกนิดหนึ่ง เผื่อว่าท่านหลายจะไม่ฟังไม่ถนัดือการที่จะพ้นอวัยภูมิั้งสีได้ขึ้งหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายตั้งใจไว้ว่าก่อนจะตายเราปฏิจะปฏิบัติเพิ่มกอเป็นการพ้นจากอบัยภูมิั้องสี่เพือยอมรับนักถีพระพุทธเจ้าก็ทำและพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใ,ใจและเต็มใจ พระครวตมีสินห้าบริสุทธิ์ใช้ได้แต่ว่าให้ดีจริงๆก็มีกรรมบทสิ์ด้วยจะดีมากจะเป็นคนที่มีความสุขที่มีความเสน่ห์มากในสมัยที่มีชีวิตอยู่ตายไปแล้วองค์สมเด็จพระบรมครูก็ทรงยืนยันว่าอบายภูมิทั้งสี่ตามที่กล่าวมาแล้วไม่มีอีก ตอนต้นนี้ขอย้ำให้บรรดาท่านพุทธบริษัททราบเพื่อว่าจะไม่ต้องคอยพูดจบคอยพูดจบนี่เรื่องมันมากตอนนี้ไปก็มาพูดเรื่องการบุคคลที่ปฏิบัติทำตนไม่ครบแต่บังเอิญไปสวรรค์ได้ไปนรกได้ไปสวรรค์ก็ได้ไปนรกก็ได้ไปนรกใครไม่ชอบหรือมั้ง เป็นเอว่าเอาไปสวรรค์ไปพรทมโลกได้ก็แล้วกันแต่การกลับมาเกิดนั้นไม่แน่นอนบางทีไปเป็นเทวดาหรือพรหมแล้วแต่กลับลงมาหมดบุญรสนาบารมีจากเทวดาหรือพรหมก็ไม่พักอยู่ที่ะเทวดาหรือพรหมและไม่พักที่มนุษย์เพราะสายการที่เป็นอาสนในการก่อน ที่ทำมาในสมัยที่เป็นมนุษย์เป็นบาปกุศลพาตนพุ่งหลาวลงอเวจีมนานรุกไปบ้างลงนรกขุมอื่นบ้างเป็นเปรตบ้างเปอสุรกายบ้างเป็นสตรีฉันบ้างอย่างนี้ก็มีรวมความว่าถ้าทำตนไม่บถ้วนตามที่กล่าวมาแล้วแต่เป็นความดีพอที่พาตนไปสวรรค์ได้แต่ก็ไปได้แน่แต่ลงมาที่ไม่แน่ ไม่ใช่แค่ค้างที่มนุษย์แอบอาจจะไปค้างที่นรกก็ได้เปรก็ได้สติกายก็ได้สติฉัยก็ได,ได้บางท่านลงมาเป็นมนุษย์ได้เหมือนกันแต่กรรมคำชั่วเก่าทํานําผลตนใจตนทาให้กาเกิดสร้างบาปอกุศลตายจากความเป็นคนลงไปอเวจีมารรกนนี้ก็มีมาก เรื่อความว่าถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายยันหนีนรกกันจริงๆก็คอยปฏิบัติตนครบทั้งสามรการตามที่กล่าวมาแล้วตอนนี้ไปก็ของดเรื่องที่จะพูดถึงพุทธานุสติไว้ก่อนตอนนี้ไปก็อย่ขอนำเอาเรื่องเบาๆที่เป็นอารมณ์พุ่งคือไม่ขาดสินห้า ไม่ขาดสารณาคมคือไม่ทำลายพระพุทธเจา้าไม่ติเตียนพระพุทธเจ้าไม่คัดค้านพระธรรมไม่ทำลายพระสงฆ์และก็ไม่ได้ทำลายสิลแต่ว่ามีอารมณ์ฟุ้งพำตนให้ไปเกิดในอบายภูมิมีกายเกิดเป็นสัตว์เรันบ้างเป็นสัตว์นรกบ้าง เป็นสัตว์ใหญ่บ้างเป็นสัตว์เล็กบ้างเป็นต้นสำหรับคนที่มีความปฏิบัติดีอย่างยิ่งนี่ขอนำที่ไม่เกี่ยวกับศีลเดี๋ยวจะหาว่าคนละเมิดคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีศีลที่อย่างจะต้องลงโรก ที่ปรามาสพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อย่างใดอย่างหนึ่งต้องลงนรกมันก็ไม่แน่เหมือนกันเอาเรื่องเบาๆมาที่ไม่เกี่ยวกับการปรามาสพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่เกี่ยวกับการทําลายศินแต่ว่าลงนรกเอามาคุยโูกกันฟังก่อนเพื่อเป็นความรู้ของมนดาสาวก,กองสมเด็จพระชินวร ั้งนี้ก็ต้องนำประสูตรมาคุยกันจะดีไหมลูกหลานตัวเล็กๆยิ้มแป็นบอกว่าดีครับดีเจ้าคะ่ะความจริงที่พูดนี่มีคนนั่งฟังอยู่ด้วยนะแล้วก็เลยบันทึกเสียงไว้ให้มันพอกับเวลาของที่จะฟังกันสามสิบนาทีนิทานเรื่องนี้ชาวบ้านเขาเรียกว่านิทาน แต่ว่าทางพระพุทธศาสนาเขียนในบาลีเรียกว่าพระสูตรพระสูตรก็คือนิทานนิทานก็คือพระสูตรแต่นิทานในพระสูตรเป็นนิทานเรื่องจริงๆไม่ใช่นิทานเรื่องหลอกๆไม่ใช่โกหกมดเท็จเอาเรื่องจริงมาพูดกันเนื้อความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสง์ทันบรมศาสัดา,าสัมมาทิพทธเจ้า ยังทรงพระชนอยู่เวลานั้นองค์สมเด็จพระบระมครูแสดงวธรรมธีสนาสอนบรรดาเต็มพุทธบริษัทให้พ้นจากความทุกข์คนที่มีความเคารพพระพุทธเจ้าจริงจังมากอย่างยิ่งคนหนึ่งแต่ความจริงมีหลายคนมีมาก แต่ท่านบุญนี้คณะนี้มีความเคารพในอองค์สมเด็จพระผูม้มีพระภาคเจ้าจริงๆหนึ่งในจำนวนที่มีคนดีจังหลายหลายคนนั่นคือพร,ระเจ้าประสีนทิโกศลประสักด์ของเมืองวิอลของเมืองราชเจอามขอโทษมันนึกชื่อเมืองไม่ออกเสยแล้วนะ พ,พระเจ้าประสีนที่กรุอ,องค์นี้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสุทธทศกัอย่างยิ่งต่อมาองค์กับพัญญาที่มีนามพ่านางมณีกาพราะนางมณีกานี่ก็มีความเคารพอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระนางมณีกานี่เป็นบุคคลที่มีความประพฤติมีความปฏิบัติดีมากยากที่บุคลบคลอื่นจะพึงทําได้ คือว่าคำน้อยคำใหญ่ที่เป็นคำไม่ดีไม่เคยพูดการกระทําเล็กกระทาน้อยกระทาใหญ่การกระทําไม่ดีทางกายไม่เคยทําอารมณ์ใจเขาว่าน,นางเต็มไปด้วยอารมณ์ของกุศลเคยถวายอธิษฐานแกองค์สมเด็จพระทศกัณฐ์อธิษฐานนี่เป็นทานนี่มีปัญทานใหญ่ยิ่งซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระพุทธเจ้าหนึ่งองค์ จะมีคนถวายอุทิศฐานครั้งเดียวในชีวิตและก็คนที่จะถวายอุทิศถานได้นั้นต้องเป็นผู้หญิงก็ได้แก่พระน,นางมริกาเทวีแระนางมาริกาเทวีนี่เป็นคนดีอย่างประเสริฐมีจริยานิ่มนวนเรียบร้อยมากไม่เคยทําความชั่วมาก่อนก็เหมือนกับผ้าขาวบริสุทธิ์ปิดกองทั้งผืน บางเอ,อิญถ้าไปเพื่อนอะไรนิดหนึ่งจุดเด่นมันก็ปรากฏขึ้นเรื่องราวก็มีว่าในคืนหนึ่งเวลานั้นเขายังไม่ยขามีไฟฟ้าเขายังไม่มีไฟฟ้ากันท่านนายก็นอนกับพระเจ้าประเสิทธิโกศลคืนนอนกันคืนก็ดับไฟมันก็มิด ต่อมาพนางปวดปัสสาวะขอพูดภาษาชาวบ้านใช้ราซาสับ์ก็ใช้กับเขาก็ไม่เป็นจะลืมว่าพระเจ้าประเสริฐนที่โกศลอยู่เมืองพาราณสีเมื่อกี้มันมนึกไม่ออกเขาทุกคนปวดจําด้วยพนางจะไปถ่ายปัสสาวะบังเอิญเท้าขวาของพนางสะดุดพระบาทคือเท้าของพระราชาสาวามีเขา เียงเท่านี้และบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพน,นางเสียใจมากคิดว่าตัวเองทําความชั่วมากอากาศพน,นางมีความเคารพร,ราชสวามีคล้ายพระคล้ายพระราชบิดาลอราชาสัตว์หน่อยก็เรียกว่ามีความเคารพผัวเหมือนพ่อเสียอ,อกเสียใจแสดงการเศร้าโศกพระเจ้าประเสนที่โกศลก็สอบถาม ว่าเสียใจยเรื่องอะไรก็ปรางค์กฎมนางเล่าใหา้ทราบพระเจ้าประสเสนาีิโกศลก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่น,านา่าจะหนักใจไม่มีอะไรเป็นความผิดถ้าคิดว่าเป็นมีความผิดฉันก็ภัยหายหแต่ความจริงไม่มีอะไรเป็นความผิดเลยเพราะเจตนาไม่มีแต่ถึงอะไรก็ดีบรรดาท่านพุทธบริษัทโู้ดรับฟัง และก็หนูหน้อยที่นั่งฟังอยู่โรสทราบว่าพ่านางมริการนะี่ยดีมากเล่าผ้าขาวสะอาดบริสุทธิ์ทั้งผืนแต่บางเอิญมีคนน้หมึกสีดำและสีแดงไปแต้มเขานิดเดียวผ้านาสะอาดทั้งผืนเมื่อแต้มนิดเดียวมันก็มีจุดเด่นเห็นจุดชั่วเห็นจุดเปื่อยเห็นมา ไม่เหมือนกับผ้าที่มีความสกประโกสโกรกถ้าหมึกไปแต้มน,นิดนิดหน่อย,อยมันจะมองไม่เห็นสีมันต้องสุกปรกอยู่แล้วเหมือนกับคนที่มีกายสกปรกมีวาจาสกปรกมีใจสุกปรกถ้าไปกระทบกระทั่งเท่านิดเดียวเท่านั้นจะไม่รู้สึกว่าเป็นความผิดดีไม่ดีซ้อมผัวซ้อมเมียเล่นโกโก้ยังไม่มีความผิดยังมองยังมองไม่เห็นความผิด แต่ความจริงมันผิดความจริงมันชัว่วแต่ความชั่วที่เขาทําเป็นปกติมันสูงกว่านั้นจริงมองไม่เห็นว่าผิดแต่ว่านางมริกานี้มีจิตคิดไว้เสมอจิตใจเศร้าหมองหน้าตาในช่ชื่นมาพบพระราชาสวามีแต่ว่าอยู่คนเดียวทุกทีพันนานก็มีการสลดใจหนักใจร้อนใจคิดว่าโตทําความผิด อย่างนี้ตะบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต่อมาเมื่อวาระเข้ามาถึงท่านานางทรงไปชนคือปวยไข้ไม่สบายเมื่อเวลาใกล้จะตายจิตก็ปฏิวัติคิดว่าเรานี่เรวเหลือเกินเอาเท้าไปสะดุดพระบ่ายเขาก็สวามีเข้าเรามันชั่ว จิตใจเศร้าหมองคือจิตใจเขานึกตึกทึงตัวว่าตัวเลวนิดเกี่ยวบรรดาแต่พวกสัตว,ว์นีนต่ต้องจำ <c oughs> นางก็ตายจากความเป็นคนอาศัยความดีในด้านบุญกุศลมีความเคารพบ,บิดา,ารบรรดาพอใจในการให้ทานมีความเคารพระราชสวามีมค่าบิดาร่างกายของน,นางก็เป็นนางฟ้าทั้งตัว เครื่องประดับบระดาก็เต็มเมือเต็มยศมานาฟ้าทั้งหมดแต่ปลายกฏว่าเพราะอาศัยอารมณ์ชั่วนิดหนึ่งขลองใจนิดหนึ่งพาวรรน,นางนี้ไปนรกก็ไม่ทราบว่าขุมไหนเหมือนกันไม่ทราบว่าบาลีบอกว่าขุมไหนตอนนี้มันนึกไม่ออกนี่นั่งคุยกันนี่ไม่ได้เราเสือมากกนกางนึกไม่ออกว่นานรกขุมไหน ตามบาลีหมดนั้นท่านบอกว่าเอาเท้าข้างขวาที่สะดุดเท้าพระราชาสวามีแสดงว,ว่าเวลานอนนะักก็จะนอนข้าง,งขวาแล้วก็ซ้ายก็ไม่ทราบเอาเท้าที่สะดุดเท้าของพระสามีนะั้นไปแย่ดูในไฟนรกสิ้นเจ็ดวันของมนุษย์แต่ความจริงนรกแต่ขุมเนี่ยวันเวลามากเหลือเกินแต่นั่นแย่แค่เจ็ดวันของมนุษย์ นรกขุมที่มีอายุน้อยที่สุดอย่างสันชีพนรกท่านบอกว่าต้องใช้เวลาเก้าล้านปีของเราเทียเท่าวันหนึ่งของเขาฉะนั้นเอาเท้าเข้าไปแย่ในไฟนรกแค่เจ็ดวันมนุษย์ถ้าในเมืองนรกจะรู้สึกแย่แป๊บเดียวก็จะยกขึ้นมาเท่านั้นเองมันเร็วมากเทียบเวลากัน แต่เวลาของเรานี่ปายเข้าไปเจ็ดวันเพราะอาศัยที่จิตกลุ่มเศร้าหมองไม่ได้ทำชั่วคิดว่าชั่วทำกำไล,ลกำลังใจของตัวให้เศร้าหมองคิดว่าเราเลวนี่แนละ้วเท่านี้จะบรรดาท่านพุทธบริษัทขอบรรดาท่านพุทธบริษัทนั้งหลายจงจำคำสอนสอนงองทสมเดพพระสัม,มาสรมพุทธเจ้า ที่พระองค์ตรัสตัดว่าหลักสูตรในพระพุทธศาสนามีสามอย่างหนึ่งสัพพาปัจจัยกรรนังองค์ทรงแนะนำว่าทุกคนจนละจากความชั่วทุกประเภทละทั้งกายละทั้งวาจาและละท้งใจสองกลสรสูปะสัมทา ยงทาแต่ความดีคือกายก็ทําดีวาจาก็พูดดีทั้งใจก็คิดดีสามพระจิตะปริโยธทปันนังทําจิตให้ฟ่องใสจากอารมณ์ที่เป็นกิเลสแี่อารมณ์เศร้าหมองตาจะณงความข้องใจบทดไปจากใจนึกไว้แต่ในได้ของความดี สมเด็จพระจีนาสีสอนสามรายการอย่างนี้เป็นหลักสูตรในพระพุทธศาสนาถ้าทําได้อย่างนี้จริงๆคําว่านารกเป็นต้นจะไม่พบกับท่านเลยแต่แต่เรื่องนี้ก็เปินหน้าเช่นใดที่ว่านางมาริกามีความประพฤติดีประพฤติชอบเรื่องกายกรรมวิจีกรรมมนโนกรรมคือทํำด้วยทางกายพูดด้วยวาจาคิดด้วยใจ แต่ในที่สุดพอก่อนยะตายพ่อนานก็ประจำจิตเศร้าหมองมานึกถึงว่าตัวทำชั่วตัวความผิดทำผิดอย่างนี้จิตมันก็เศร้าหมองแค่นี้แต่บรรดาแต่พุทธบริษัทต,ต้องตกอเอาแขยคขายแล้วเท่านิดหนึ่งแค่ตาตุม่มไปแย่นันรกถึงเจ็ดวันมนุษย์ทุกท่านที่รับฟังยายคิดว่าเจ็ดวันมันไม่ร้อนนะแล้วมันไม่หนัก ตามธรรมดาของเราเนี่ยเขาท่านของทูกที่จุดแดงๆแ,แย่แป๊บเดียวเราก็สะดุงแล้วท่านข้าบุรีแย่แป๊บเดียวเราก็สะด้งไม่ใช่สะดุ้งแล้วก็หายร้อนหายเจ็บมันยังร้อนมันยังเจ็บต่อไปไม่อเขาดึงเอาทุกข์แลบรุรีออกไปแล้วสันใดทุกข์กับทรมานเขาบรรนามดีกาเจ็ดวันไม่ใช่เดืองเล็ก เมื่อพระน,นางมาิกามีความดีขนาดนั้นเวลานั้นองค์สมเด็จพระพุทธกวันคือพระพุทธเจ้าก็ประทับอยู่ในเมืองพาราณสีในเมืองพระราชาสวามีของพระนางพระนางก็อยู่ที่นั่นอันนี้อย่าลืมนมนบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่นพรรันต์อยู่ตั้งเยอะ แต่บางคนก็จะมาดา่าเพราะทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ช่วยพระอรหันต์จึงไม่ช่วยเขาทำบุญขนาดหนักหนามากกาบ,บคลใดๆคนอื่นใดไม่สามารถจะถวายอธิสฐานได้แต่พระนางมริกาทำได้ขนาดนี้แล้วทำไมสมเด็จพระกินศีจึงไม่ช่วยอย่าย่องไปด่าพระพุทธเจ้าเขา อย่าย่องไปบปน,นามพรไธรทำคำสอนสอนขอาสมเด็จพระสัมมาทัมพิทรเจ้าและจะต้องย่องไปด่าพระอริยสงฆ์เข้าบาปจะหนักแต่ดายัตรามานี่คงไม่เป็นไรเพราะเพราะพระประเภทนี้นี่ความดีมีน้อยแต่ความดีมีน้อยคนดา่ามีโทษก็คงมีโทษน้อยจะน้อยหรือไม่น้อยก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คิดว่าคงจะไม่มากเท่ากา,ารหันแล้วก็ถามว่าท่านเป็นพระอะไรก็ต้องตอบญาติโยมที่นั่งฟังโปรดทราบอาตมาขอตอบตรงตรงตรงไปตรง,ตรงมาว่าเป็นพระที่บวชในพระพุทธศาสนามีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คารพในพระธรรมคําส่สอนของพระพุทธเจ้าที่มีมาในพระไตรปิฎกพระธรรมกถาแล้วก็มีความเคารพในศีลตามสงมวในีความดีประเภทนี้พระพุทธเจ้าจะจัดไว้แค่ไหนไม่ทราบก็คิดว่ายังไม่มีใครเคยแต่ไม่พระพุทธเจ้าไม่เคยตั้งให้เป็นพระโสดาบัน เนี่ยวัปุทธเจ้าไม่มาตั้งให้เป็นมรสนดาบันก็ยไม่ก็คงไม่ได้เป็นสิกิทาคามีเรื่อนาคามีหรือพระราหน์นี่การเป็นพระอยาเจ้าท่านตั้งกันนั่เปล่าเนี่ยแตมาไม่ทราบแต่เคยพบในพระบาลีพระองค์สมเด็จพระจินัศีมัตกเจบมีคนมาลุกทำมาพิสมัยบ้างเห็นโวงตายเห็นธรรมบ้าง คือเข้าใจในธรรมถึงธรรมเป็นวสุดาบ้างสีทาคามีบ้างอนาคาบมีบ้างมีบ้างปารันบ้างแล้วพระพุธตาบ,บาลีก็ตกว่าเวลานี้เทศจบคนบรรลุเท่าไหร่การบรรลุอย่างนั้นพระพุทธเจ้าตั้งหรือเปล่าธรรมาก็ไม่ทราบก็ขอยืนยันได้ีงว่าธรรมาเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา นี่คุยความดีเล็กๆหน่อยน้อยกระจุงกระจิ๋มไม่มากเกือบมองไม่คปยเห็นเท่านั้นแล้นก็อีเวนการหนึ่งที่พะยะโอทันได้นั่นคือเวลานี้ก็แก่มากแล้วเรื่องความแก่ถ้าเอาถือว่าความแก่เป็นความดีความดีประเภทนี้ก็จะไม่ยอมถอยจะเพิ่มพูนความแก่ขึ้นทุกวันทุกวันจนกว่าจะตาย ญาติโยมทีไหลที่ตั้งฟังก็ตั้งคนต่างยิ้มยิ้มแล้วก็จะเป็นึกนะว่าธรมาเป็นพระอริยเจ้าขั้นสูงขั้นเสริงขั้นสูง,ข,สงขั้นต่ำอย่าไปคิดก็ไม่เคยบอกใครบางทีก็มีคนย่องย่องมาตั้งให้เหมือนกันก็ตกใจขอโทษแต่อย่าตั้งอะไรในความเป็นพระอริยเจ้าเรามาคุยกันในฐานะพี่น้องกันเองก็เหมือนกัน เวลานี้ก็เหลือเวลาเพียงแค่รสามนาทีเสร็จเก็ขอคุยกับบรรดาญยยาจมที่เป็นสาวากของค์สมเด็จพระบรม,มาลกอันเชศว่าขึ้นชื่อว่าอบายภูมิคือผลของความชั่วก็จงอย่าไปคิดอยู่ว่าเราจะต้องตกนรกเป็นต้นเพราะหนึ่งการทำลายศีล สองไม่เคารพพระพุทธเจ้าก็ทำพระอเดียสงและประมามมทในท่านเท่านั้นที่พระพุทธเจ้าทรงตัดเป็นพระบาลีพุทธภาษิตว่าจิตเตสังคีริเตท,ทุกติปาติกังขาท่านกล่าวว่าบุคคลใดก่อนจะตายก็อย่าตายถ้าจิตใจเศร้าหมองคือเมีอาร์ไม่ผ่องใส่คำว่าเศร้าหมองนี่อารมณ์ไม่เกาะบุญสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลไม่เกาะ คือไม่นึกยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมหรือพระอริยสงฆ์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่นึกถึงทางการให้ไม่นึกถึงสิ่งที่เคยรักษาไม่นึกถึงเทศที่เคยฟังถ้ารมใจไม่คิดถึงอย่างนี้จะถ้าไปคิดเรื่องที่เป็นบาปอกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างพระนางมันมันพระนางมรงมิกานี่สิ่งที่คิดความจริงมันไม่ใช่บาป คำว่าบาปนี่ก็แปลว่าความชั่วถ้าแกล้งเอาเท้าไปเตะเท้าของะลายภวาสวามีเธอชั่วแน่แต่ว่านางมริกาไม่ได้ตั้งใจทําอย่างนั้นไมไ่ตั้งใจและก็ไม่ได้ทำด้วยมันไปสะดุดเองเข้านิดหนึ่งในบรรดาเทพทธทริษัตเพียงเท่านี้ท่านนายก็ต้องตกนรกเสียเจ็ดวันตกนรกแค่ตาตุม่มและแค่ไหนก็ตามมันก็เป็นทุกข์ รงความของบรรดาแต่พุทธบริษัทนั้นหลายลนำมาระวังและจิตใจให้มากที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนให้ใช้อนุสติคือตามนึกถึงความดีคือนึกยอมรับนับถีพระพุทธเจ้าหนึ่งยอมรับนับถีพระธรรมหนึ่งยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์หนึ่งที่เรียกว่าพุทธานุสติธรรมานุสติสังขาานุสติ พยายามนึกถึงที่เราสินที่เราต้องปฏิบัติพยายามระ,ะมะัดระวังให้ครบถวนนึกถึงทางการบริจาคนึกถึงความดีของเทวดานึกถึงความตายที่จะเข้ามาถึงนึกถึงอารมณ์ของพระนิพพานอย่างนี้เป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาแต่พุทธบริษัทไม่ได้ครอบท,ทั้งหมด องสมเด็จพระประมนสุตบอกว่าขึ้นชื่อว่าความชั่วที่ทำมาแล้วในการก่อนจงอย่าตามนึกเพียงมันนึกที่กรรมดีที่ทำไปแล้วเท่านั้นผลของความดีจะส่งผลให้ไปสุขเข้าไปเกิดบนสวรรค์ได้เวลานี้มองนาฬิการหรือเวลาไม่ถึงเสี่ยวของนาทีสำหรับในตอนที่สามนี้ก็ขอยุติว่าแต่เพียงเท่านี้เวลามันหมด อ๋อสาวกองสมเด็จพระรมสุขค,คือสัมมาทัรุเจา้าทุกท่านจงมีด็กความสุขสวัสดิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลและจงเจริญไปด้วยจกตุรพิธพรชัยทั้งสี่เบิการมีอายุวันณะสุขภพระและปฏิภาณหากทุกท่านเพึงประสงค์สิยงใดก็ค่อยได้เสียงนั้นสงความพัฒนาจนทุกเบการสวัสดี